หลักๆเนี่ยนมแม่ก็จะมีความโดดเด่น 3 เรื่อง อันที่ 1 ก็คือเด็กที่กินนมแม่จะมีสุขภาพแข็งแรง จะเห็นชัดตอนเข้าโรงเรียน ตอนที่ยังไม่ไปโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าเด็กกินนมผงก็แข็งแรงดีเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้เจอเชื้อโรค แต่ถ้ากินนมแม่เนี่ยตอนช่วงเข้าโรงเรียนเนี่ยก็จะป่วยอาจจะทั้งปีประมาณ 3 ครั้ง แต่ถ้ากินนมผงเนี่ยก็อาจจะป่วยทุกเดือนนะคะ บางเดือนอาจจะหาหมอมากกว่า1ครั้ง เรื่องของนะการเจริญเติบโตที่เหมาะสม มีหลาย ๆ ท่านจะเข้าใจผิดคิดว่ากินนมแม่เนี่ยจะมีแต่เด็กที่ตัวเล็กอันนี้ไม่จริง เด็กจะตัวเล็กหรือตัวโตเนี่ยก็ขึ้นกับลักษณะพันธุกรรม อันที่ 3 ก็คือเรื่องของพัฒนาการทั้งในเรื่องของระดับสติปัญญา หรือที่เรียกว่าสั้น ๆ ว่า IQ นะคะ เด็กที่กินนมแม่เนี่ยก็จะมีระดับสติปัญญามากกว่าเด็กที่กินนมผง 3-11 แต้มแล้วก็ทางด้านความฉลาดทางอารมณ์ หรือว่าเรียกว่า EQ อันนี้ถ้าสมมติว่าได้กินนมแม่เนี่ยก็พบว่าลูกกับแม่เนี่ยจะมีโอกาสใกล้ชิดกันงั้นถ้าสมมติว่าเราให้นมผงเราก็จะต้องพยายามโอบกอดลูกแล้วก็อุ้มลูกบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็สามารถชดเชยกันได้